สวัสดีครับ ผม Skywork Zero นักเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว โมเดล ZD Toy Iron Man Mark 42 นะครับ เขาบอกแล้วกันนะครับว่าโมเดลตัวนี้คือเป็นงานลิขสิทธิ์ แท้จาก Marvel Studio ที่ไปสั่งทำที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งสเกลของ โมเดลตัวนี้จะเป็นสเกล1:10 ซึ่ง ก็จะประมาณพวก figure ตั้งโชว์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมลองเปิดข้างในดูนะครับ ซึ่งข้างในนี้ก็จะเป็น body ตอน Iron Man ตอนเปิดกล่องอกนะครับ เดี๋ยวผมลอง แกะข้างในให้ดูนะครับ ซึ่งไอแผ่น รองที่ปิดบังนี้ก็ โชว์ว่าฐานตั้งยังไงครับ ตอนนี้เราก็จะได้เห็นตัว Iron Man Mark 42 กับ part เปลี่ยนมือหรือพวกไฟเอฟเฟกต์หรือฐานรองนะครับ เอาละครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวหลักแล้วโมเดล Mark 42 ของเรานะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวปกติไม่ใช่ตัวติดไฟนะครับ ถ้าอยากได้ไฟก็ต้องไปโมเอานะครับ หรือรอเขาทำตัวมีไฟ LED แยกมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คขยับจุดข้อต่อนะครับ โอเคครับ ซึ่งเท่าที่ ผมลองเช็คขยับข้อต่อดูมา ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่ทุกคนเห็นน่าจะเป็น ไอ้ตรงตัวส่วนอกกับส่วนหน้าท้องที่มันดูหลวมๆนะครับ ดูหลวมๆแบบไม่ค่อยแน่นนะครับ ส่วนขา ส่วนตัวขาขวาของโมเดลนี้จะดูแข็งกว่าขาซ้าย และส่วนไหล่ก็แน่นอนครับว่าแขนขาขวาจะดูหลวมๆหน่อยฮะ ถ้าที่เห็นนะครับ แล้วก็ส่วน part อะไรครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโชว์ ดูนะครับ เริ่มดู part มือครับ จริงๆผมก็แอบเสียดายหน่อยครับว่า ตรง part มือของโมเดล Mark 42นี้มันลง detail สีไม่ครบอะ ความจริงไอ้ตรงนิ้วโป้งกับตรงนิ้วชี้มันต้องเป็นสีทองตามตัว body ของตัว Iron Man นะครับ ซึ่งน่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตามครับ ซึ่งถามว่า สีการลงสีโอเคไหมผมว่าก็โอเคหน่อยครับ ถึงสีจะดู เข้มไปหน่อยก็เถอะนะครับ ลองจัดท่าดูนะครับ ก็ โอเคอยู่ก็สุด ก็ถือว่า พอได้นะถ้าเกิดยืนโดยไม่ต้องพึ่งฐานตั้งนะครับ แล้วก็ มาถึงช่วงท้ายของการรีวิวนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเล่นมาทั้งหมดนี้ก็โอเคโดยรวมไม่ได้แย่มาก แต่ก็จะติดปัญหาตรงข้อต่อที่ผม พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ซึ่งมันก็ยัง มีปัญหาอยู่บ้างเรื่องหลวมๆอะเรื่องสีก็บางจุดก็ยังลง detail ไม่ครบเนี่ย ซึ่งถามว่าผมโอเคไหมก็โอเคครับ ซึ่งก็ ทุนไม่เกิน1,000 บาทก็โอเค จะแถมลิขสิทธิ์แท้ จาก Marvel Studio ที่จ้างประเทศจีนทำด้วย ก็ถือว่างานโอเค ซึ่งโดยรวมถ้าคะแนนผมให้อะผมให้ประมาณ8 เต็ม 10ที่ผมหักไป2คะแนนก็เพราะเรื่องตรงข้อต่อ กับตรง detail สีที่ลงไม่ครบอะ แล้วก็ เรื่องฐานที่ไม่ค่อยแข็งมั่นคงด้วยอะ มั่นคงใช่ถูกแล้วมั่นคง ซึ่งผม Skywork Zero นักเล่นก็ขอจบการรีวิว
ZD Toy
Iron Man Mark 42แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ